ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft กับ Minecraft Jukucrush แปดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอัปเดตนิดหน่อยนะครับก็ประตูลับตรงนี้นะฮะ อ่าลงมาปุ๊บตรงนี้ผมทำห้องเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นน้ำตกไหลริน มารอบๆนี้แล้วก็ ไหลลงไปข้างล่างจนถึงตรงนั้นที่มี beacon นะฮะแล้วก็มี enchant นิดหน่อยนะ แล้วก็จะมีปลูกคงปลูกข้าวตรงนี้ด้วยนะ ข้างบนก็จะเป็นอันนี้กระจกนะครับแล้วก็เหมือนจะมีหายไปบล็อกหนึ่งนะฮะไม่รู้หายไปไหน นะฮะแล้วก็ ตรงนี้จะมีประตูลับนะครับผมซึ่งประตูลับมันจะเป็นแบบ นี่ เป็นแครอทต้องหันหันให้เข้าตรงกลางนะแล้วก็บิดบิดรูททีหนึ่ง ประตูลับตรงนี้ก็จะเปิดนะฮะ ซึ่งข้างล่างยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ทำเป็นประตูไว้เฉย อ่าถ้าเกิดคลิกอีกครั้งมันก็จะปิดนะฮะ โอเค อันนี้มันไม่ใช่น้ำธรรมดานะน้ำแบบเด้งเด้งดึงนะฮะ โอเคขึ้นยากหน่อย บิดหนึ่งที่ตรงนั้นก็จะปิดนะครับเป็นบันไดเหมือนเดิม เนาะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้สิ่งที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือห้องนี้เนี่ยแหละฮะ ก็คือเดี๋ยวออกอ่ะ คือประตูลับมันแบบประมาณว่าผมอยากให้แบบเวลาเปิด ปิดปุ๊บเปิดเนี่ยอยากให้มันแบบ ให้มันมีเอฟเฟกต์หน่อยนะคืออันนี้มันแบบ มันลับไปอ่ะมันมันเปิดแค่ตรงนั้นนะมันไม่อลังอ่ะเออใช่ปะแต่ห้องเราแบบมันใหญ่นะห้องเรามันใหญ่มโหฬาร แต่ว่าประตูลับเราแบบ เปิดแค่แบบบล็อกเดียวอะไรเงี้ยมันไม่เท่นะครับผมอยากให้แบบ ไหนๆประตูก็เปิดยากแล้วเราก็ทำอะไรที่มันแบบ สวยๆหน่อยนะครับอ่าแต่ก่อนอื่นเราไปซ่อมกระจกข้างบนก่อนแล้วกันเนาะอ่าข้างบนจะเป็นประมาณนี้นะเป็นเหมือน บ่อน้ำอะไรสักอย่างนะฮะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อืมแปะเข้าไปอ่าโอเคมาก็ที่จะทำนะครับผมอยากให้แบบมันมีน้ำตกเพิ่มนะอ่า ห้องนี้จะเป็นห้องทางแบบประมาณว่าเป็นกรีนเฮาส์ของผมนะก็คือเป็นน้ำน้ำหน่อยนะ เออผมว่ามันก็น่าจะเท่ดีนะอืมแบบตรงนี้พอเปิดปุ๊บก็เป็นบล็อกนี้หายเข้าไปแล้วก็มีน้ำข้างบนไหลลงมา เออผมว่าโอเคนะ อย่างแรกก็คือต้อง วาง นี่ต้องทำงี้ ขุดก่อนปุ๊บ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  เราขุดข้างบนหน่อย อ่า แล้วก็วางเป็น ข้างบนนี้เราต้องจะต้องแบบบล็อกนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้นะฮะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ทุบอีกตึ๊บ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  อ่ะแล้วก็อย่างนี้นะ โอเคเราก็ต้องเป็นบล็อก smooth stone อย่างนี้ โอเคปะเราต้องทำแบบนี้ทุกด้านนะ ทุกด้านนี่หมายถึงด้านนี้กับด้านนี้เหรอ เออ ก็น่าจะได้แค่สองด้านนะ เพราะว่าตรงนู้นมันก็เป็นรหัสใช่ไหม โอเค แล้วก็ไอ้นั่น เอ่อ redstone มานะครับ ต่อเข้ากับ วงจรนะ ที่ผมทำประตูไปแล้ว นะครับผม ก็มาข้างหลังนี้ก็ได้ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ my god นี่ตรงนี้ อันนี้คือวงจรนะครับ ใครอยากให้สอนก็ Comment ไว้นะผม วงจรประตูแบบ ใช้เอ่อ item frame นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็น output นะฮะ เราเพียงแค่ต่อ output ขึ้นไปข้างบนนะครับ สองฝั่ง โอเค เวลาผมทำ redstone ผมจะทำแบบพยายามเปลี่ยนพื้นเนาะ เปลี่ยนให้เป็นไอหินอันเนี้ย เออ มันจะได้แบบเวลาทุบจากข้างล่างเนี่ยเราจะได้รู้ว่านั่นเป็น redstone เนี่ย อย่างนี้นะ เนี่ย เราวาง redstone ข้างบนเห็นนะ อ่า ไม่งั้นเรา ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ เราก็เผลอทุบแล้ว redstone ก็หลุดนะฮะ ตรงไหนที่เป็นมงเป็นไม้ก็ยังไงเราก็ไม่ทุบอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไร โอเค ชึบชึบ ชึบชึบ พยายามอย่าให้มันไปติด piston เนาะ มันจะ bug เอา มันจะปิด ปิดอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ที่เราต้องทำอีกก็คือต้องใส่น้ำนะฮะ คือเราจะทำเป็นน้ำใช่ไหมอืม แวบ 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 โอเค มาดูกัน มาดูกัน อันนี้คือประตูปิดนะฮะ เอ่อ ประตูเปิด ลองเปิดน้ำ ด้านไหน ด้านนี้ อ่า เดี๋ยวนะ มันจะเป็นเหมือนน้ำตก ตกสุดสวย นะฮะ เออว่ะ แล้วผมทำประตูลับตรงนี้ด้วยดี เออ ก็ได้นะ โอเคครับท่านผู้ชม ตัดสินใจแล้วฮะ ผมจะ ทำให้มันพอแบบประตูปิดอยู่เนี่ย อันนี้ประตู ปิดอยู่นะ พอประตูปิดปุ๊บน้ำมันจะไหลนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นประมาณนี้ อ่า มันจะเป็นน้ำออกมาอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือประตูปิดเนาะ ประตูปิด ประตูปิดถูกไหม ใช่ พอประตูเปิดปุ๊บ มันมีคนกดรหัสปุ๊บ ประตูเปิด น้ำก็จะค่อยๆไหลกลับมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำตัวรับตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ผมรู้แล้ว ผมคิดว่าจะเอาไป ให้ เออ ไปโผล่ข้างล่างนะฮะ ไปโผล่ตรง สวนนะ ก็เดี๋ยวเราทำเลยแล้วกันเนาะ ตัวรับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บของเรียบร้อยก่อน เอ๊ะ เรามาเริ่มทำกันดีกว่า โอเคครับ ส่วนจุด มาดูจุดที่ผมจะให้ออกโผล่ออกมานะครับ ก็น่าจะเป็น เอ่อ ล่างสุดก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ง่ายๆ ก็คือ ตรงหญ้าตรงนั้นนะฮะ ก็จะให้ออกมาตรงน้ำตก น้ำตก ตรงนั้นนะฮะ ตึ๊ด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 อ่าฮะ เรียบร้อย เท่านี้เราก็สามารถลงชั้นล่างได้แล้ว โอเค ทีนี้เราก็ ต้องทำทุกชั้นนะ ถูกไหมอ่า เราก็ลง ผมอยากให้ออกมาจากน้ำตกจังเลย ผมคิดว่าจะทำเป็นแบบ อันนี้ก็ดีนะ ทีนี้ผมคิดว่าเราจะทำประตูลับตรงนี้ <laughs> ประตูแบบประตูพิสตันง่ายๆฮะ ดีไหม ผมจะคิดว่าไง ติ๊กตอก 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 ว่าก็โอเคนะ แบบพอประตูนั้นเปิดปุ๊บ ประตูลับ ประตูลับตรงนั้นเปิด ประตูลับตรงนี้ก็เปิด มันจะได้แบบเนียนๆหน่อย อืม โอเค เราลองดูแล้วกันเนาะ ระวังอันนี้ตรงนี้แล้วกัน โอเค วิธีทำก็ขุดมาอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นบล็อกนี้เนาะ ตึ๊ดๆ ออกงี้ นี่เป็นประตูลับแบบง่ายๆนะ โอเค แล้วก็จะเป็นตรงนี้จะใช้เป็นบล็อก อ่า นี่อันนึง sea lantern กับ smooth stone ตรงนี้ จากนั้นก็เยื้องมาข้างหลังตรงนี้นะ พยายามขุดข้างบนหัวนิดนึง นิดหน่อย โอเค ตรงนี้เป็นน้ำนะ ตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้นะ พยายามเปลี่ยนบล็อกอย่างที่ผมบอกนะฮะ ปึ๊บ เปลี่ยน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น redstone เราบอกตรงนี้นะครับ อย่าลืมที่จะวาง repeater ตรงนี้แบบสุดนะฮะ มันก็จะดันออกมาแล้ว โอเค เหลือแค่ดันออกมานะครับ อันนี้คือมันยังพุบเข้าไปอยู่นะ ดันออกมาก็ง่ายๆครับ แค่ต่อขึ้นมาข้างบนตรงนี้ มี redstone แล้วก็ตรงนี้ต้องปรับปรับ delay นิดนึง อ่า ตรงนี้ปรับประมาณหนึ่ง tick มั้ง ไม่รู้จำไม่ได้ ลองดู มาวางตรงนู้น นี่ แปะเอาให้ ลองใหม่ ปั๊บ ติดเนียน แล้วก็ทุบ ไม่ได้ ติดเนียน เราดึง delay ตรงนี้ยังได้แล้ว ลองดึงเป็นงี้ เปิดเปิดงี้ได้ ปื๊ดปื๊ด อ่ะ น่าจะได้แล้วนะ อ่ะ เนียน ตรงนี้เนียนแล้ว แล้วก็พอทุบปุ๊บ ตรงนี้เปิด โอเค เรียบร้อย เสร็จอันหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค ก็ทำเสร็จสองฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เราจะไปทำข้างล่างต่อนะฮะ โอเค มันเดินลำบากนิดนึงเนาะ เพราะเราไม่ได้ทำห้องอะไรใหญ่โตไง อืม ส่วนด้านล่างนั้น อ่า ด้านล่างนั้นก็ทำเหมือน ทำเหมือนอันบนสุดนะครับ ทำเหมือนอันบนสุด ก็ง่ายๆครับ แค่ ตรงนี้ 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 โอเค ผมใช้วงจรเดียวกันหมดเลยนะ โอเค อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ โอเค ก็เดี๋ยวผมทดลอง เอาบล็อก เอ่อ เชื่อมวงจรทั้งหมดนะครับ วิธีการเชื่อมก็ไอ้ redstone torch ตัวนี้ฮะ ทำให้มันดับ ทำติด ทำให้มันติดนะครับ โดยการ เอ่อ จะต่อให้กันติดให้หมดนะ ไปถึงต่อ redstone ติดกันหมดนะครับ มันก็จะควบคุมพร้อมกันแล้ว ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมต่อแป๊บนึงนะ อันนี้มันจะนานหน่อย เพราะว่ามันต่อยากเนาะ อืม โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือตอนนี้ประตูมันปิดอยู่ใช่ไหม อ่า มีแต่น้ำนะครับ น้ำปิดหมดนะ อ่า ปิดหมด โอเค พอเราเปิดปุ๊บ อ่า เราเปิดประตูปกติปุ๊บ โอเค มันก็จะเปิดแล้วนะครับ นี่ นะ อ่า เปิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาไล่ทำทางข้างในอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ทำให้ทำประตูก่อนเนาะ เออ นานๆที่จะสอนทำประตูนะ มัน อันนี้มันง่ายนะ นะฮะ แล้วก็ ลงไปข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีประตูนะครับ เพราะว่า มัน มันสร้างติดกันเกินไปเนาะ อืม ผมก็คิดว่ากับแบบเวลาถ้าจะมาชั้นนี้ก็ลงน้ำมาอะไรเงี้ย อ่า อันนี้ก็หลุดอีกแล้วนะครับ ลงน้ำมาก็ต้องลงดีๆนะ ไม่งั้นมันก็จะหลุดแบบอันนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ ถ้าลงไปข้างล่างอีก อ่า อ่า ชั้นนี้ก็ ไม่มีนะครับ มันจะมีชั้นล่างเลยก็คือ อารมณ์ประมาณว่า ประตูมันคือเราแบบให้ไต่น้ำขึ้นมาชั้นนี้แทนนะครับ ไม่ก็ลงมาจากชั้นบนแทนก็ได้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประตูมันก็จะมีประมาณอยู่สองประตูเท่านั้นนะฮะ อ่า โอเค ตอนแรกเราทำเยอะนะ แต่ว่าแบบมันทำไม่ได้นะ อืม เอาแค่สองประตูแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเปิดให้นะ อ่า แล้วก็ข้างในเดี๋ยวผมมาทำอีกทีนะครับ เป็นอาจจะเป็นห้องบันไดวนอะไรลงมาก็ ว่าไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Redstone ในวันนี้นะครับ คลิปนี้ โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผม ใครมีไอเดียอะไรอยากให้ผมสร้างอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ ตอนนี้โปรเจกต์เริ่มใกล้จะไม่มีนะครับ ใกล้จะหมดนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้